ปัญหาของกันแดดก่อนหน้านี้ที่เจอมานะ หนักหน้าเอ่ยวอกลอยคือบ้งอะหนักสุดคืออุดตันผิวสิวขึ้นบานเลยจ้า เลิกสิคะคือพักหน้าไปช่วงหนึ่งเลย แต่ไม่ทาก็ไม่ได้ด้วยสิ งั้นลองหาตัวที่บางเบาดูซิ แล้วก็มาเจอตัวนี้ค่ะยันฮีพรีเมียมซันบล็อกเป็นกันแดดที่คิดค้นสูตรโดยผู้เชี่ยวชาญจากยันฮีเลยนะ มันก็เลยทำให้เรามั่นใจได้ว่าเออปลอดภัยละ ที่สำคัญคือเหมาะกับคนที่มีผิวแพ้ง่ายโดยเฉพาะเลย
เนื้อสีขาวบางเบามากค่ะ พอทาลงผิวไปแล้วเนี่ยไม่เหนียวเนอะหนะเลยนะ แล้วก็รู้สึกว่าเขาเนี่ยช่วยปรับผิวให้สว่างขึ้นมานิดนึงด้วยนะ ตอบโจทย์สำหรับคนที่ไม่ชอบอะไรหนักหน้าหรือวันไหนที่รีบอะก็ตัวนี้ตัวเดียวได้เลยค่ะ
มาพร้อม เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกกันทั้งแดด ยู วี เอ และ ยู วี บี แสงสีฟ้าจากจอคอมจอโทรศัพท์มือถือแสงต่างๆเวลาทำงานในร่มซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดฝ้าเลยนะและป้องกันฝุ่น
และ
พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยค่ะบำรุงผิวคุมมันกันน้ำกันเหงื่อคือมันใช้ดีจริงอะ
ค่ะ
เนี่ยผิวคือจึ้งมากก็เลยยกให้เป็นกันแดดลูกรักไปแล้วค่ะทุกคนแนะนำเลยค่ะ